ประเทศอังกฤษ กรุงลอนดอน ลอนดอนซึ่งเป็นเมืองหลวงของอังกฤษสหราชอาณาจักรที่มีระยะเวลายาวนานกว่า 2,000 ปี ในเวลานั้นเมืองนี้ได้กลายเป็นเมืองหลวงทางการเงินและวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของโลก แต่ก็มีความคงตัวของโรคระบาด การทำลายล้างไฟ สงครามกลางเมือง การโจมตีทางอากาศ การโจมตีของผู้ก่อการร้าย และการจลาจล เมืองลอนดอนเป็นหลักประวัติศาสตร์ของเมืองนครลอนดอน และเป็นวันของอำเภอการเงินหลัก แม้ว่ามันจะเป็นเพียงส่วนเล็กๆของมหานครที่กว้างขึ้น 1. หอนาฬิกาบิ๊กเบน หอนาฬิกาบิ๊กเบนแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหลายคนทั่วโลกจะคิดถึงเป็นสิ่งแรกจากลอนดอน โดยเรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวลอนดอนก็ว่าได้ นับตั้งแต่ครั้งที่มันเริ่มทำงานในปี 1859 ด้วยความซื่อตรงเสมอมา จนกลายเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของประจำชาติอังกฤษ ดังนั้นเราจึงเห็นได้จากภาพยนตร์อังกฤษชื่อดังหลายๆเรื่อง มักจะใช้บิ๊กเบนเป็นฉากหลังเสมอ ปัจจุบันแม้ว่าบิ๊กเบนจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นทางการคืออลิซาเบธทาวเวอร์ เพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชินีมาตั้งแต่ปี 2012 แต่ผู้คนทั้งหลายก็จดจำที่นี้ในฐานะของนาฬิกาบิ๊กเบนอยู่ดี 2. ลอนดอนอาย ลอนดอนอายที่รู้จักกันในชื่อมิลเลนเนียมวีล เป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดในทวีปยุโรป มีความสูง 135 เมตร และกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมอย่างมาก มีผู้คนมาเยือนมากกว่า 3 ล้านคนต่อปี และ 3. พระราชวังบักกิงแฮม พระราชวังที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของโลก เป็นที่ประทับของกษัตริย์และพระราชินีมาตั้งแต่ปี 1837 จะมีการเปิดห้องโถงใหญ่ให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปชมได้ในช่วงประมาณเดือนสิงหาคมและกันยายน เพราะวันเวลามีการเปลี่ยนแปลงตลอดทุกปี จึงต้องตรวจสอบให้ดีว่าปีไหนได้บ้าง เป็นไงล่ะคะ ลอนดอนน่าเที่ยวหรือเปล่า หวังว่าทุกคนจะชอบเมืองลอนดอนของเรานะคะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ